โอ้ยแกใครที่ทากันแดดตัวไหนก็แพ้ตลอดชีพตลอดชาติต้องกด save คลิปนี้เลย
안녕하세요
อยู่ระบุตรบางคนนะแกแพ้กันแดดทุกชนิดแบบว่าไม่ต้องรอให้กันแดดกันแดดนะแกแต่ว่าคือหน้าพังก่อนค่ะใครที่ผิวหน้าแบบนี้ฉันขอมอบโล่มอบมงให้กับแกเลยว่าแกคือมิสผิวกระเดดผิวตอแหลผิวลูกคุณแห่งกรุงศรีอยุธยาผสมกรุงธาราวดีฉันจะบอกเลยว่าถ้าแกผิวแพ้ง่ายหรือว่าผิวเพิ่งไปทำเลเซอร์ทำหัตถการมาเลยแต่มันต้องทากันแดดมันห้ามเลิกทาไงแกแกลองไปใช้น้อง
ฉัน
zeriod คือนางเป็นกันแดดเวชสำอางของเกาหลีเลยและเป็นกันแดดที่หน้าแพ้ง่ายหรือไม่แพ้ก็คือใช้ได้เลยความที่น้องเป็น
ตัวนี้ ด้วย
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ physical zinc oxide ตัวนี้ไม่มีสารเคมีไม่โยมไม่มีเวรกรรมก่อติดหน้าแน่นอนไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมไม่มีสีไม่มีน้ำตาแต่ว่ามี
ไม่
ceramide Madecassoside และตัว squalane ตัวนี้ช่วยเสริมความชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยเกาะแน่นเชื่อมสัมพันธ์ผิวตัวนี้พอเวลาทาแล้วแกน้องจะซึมแบบว่าแห้งไปกับผิวไม่รู้สึกมันเยิ้มอยู่บนผิวนะแกความที่น้องเป็นกันแดดแบบ
ตัว ด้วยที่
physical เนี่ยตัวนี้ตอนทาตอนแรกจะมีความขาวนิดนึงแล้วสักพักเนี่ยไม่ถึงห้าวินะน้องก็จะเริ่มซึมไปเองไม่ต้องตกใจกันแดดแบบ
กัน
physical ไม่มีสารเคมีเพราะฉะนั้นเขาจะทำการสะท้อน ยู วี ตั้งแต่แกทาลงไปเลยไม่ต้องรอให้ซึมนะแกบอกเลยเหมือนเวลาไล่ผัวออกจากบ้าน